ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้ว นี่ต้นลีลาวดีนะ นี่ เรามาถึงวัดแล้ว ตอนนี้ដើមនេះធំលឿន កើតលឿន កើតលឿន លុបលឿន ต้องរកបនអាដើមធំធំមកដាក់លើហ្មង រកបនអាដើមធំធំមកដាក់លើឲ្យវាលុបបន្តិច <laughs> ដើមនេះវាធន់ ធន់ណាស់ដើមនេះ เอาลงเลย บอมลงเลย นี่ កាត់ កាត់នេះមេវា ตอนนี้វាភ្លុះមកថ្មីល្អណាស់ កណា เอาตรงนั้นแหละก่อน ต้องขุดหาตอก่อน ตอข้างกำแพงนี่แหละ อ่ะ เรามาขุดตอก่อน จะทำการเทพื้น ได้แจ๊ดำซื้อแต่เกิดเนี่ย
ដាក់រត់លើ ដាក់រត់លើ
ขุดก่อนเลย อย่าเพิ่งกลบ
ដល់ស្ដៅនេះកាត់ទៅណាស់ដល់ធំ ធំមិនមែនចេះរួចដល់
<laughs> เดี๋ยววันนี้ភ្លុះល្អណាស់ តែមកអីកនេះឬដោយមឿន ឯថយរត់មកបៀតលើឯង ថយរត់មកបៀតទូដាក់គល់ នេះកង នេះកង
โอ้ย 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 โยมมันโม่มันน้องไม่ละรุ่ยเลยมั้ย ลองจะรุ่ยเนี่ย
នៅ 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 លង อันนี้เมรุเสร็จใหม่ๆ ครับ ก็ฉลองแล้วแหละ
โยมแม่งตะไคร้รถไฟ
កណា
โยมตะไคร้รถไฟสิบโล
កណា
เราใหญ่แล้ว ไอ้คารา
កណា តរែរែកចៅទៅ យករថៃមក រថៃ គេបានដល់ត្រាស់ស្លានោះ អាសស្រុកទេណាបាន
យកបាន
ហើយកណាគឺយកមកហើយ ថាអាត្មាគឺយកមកហើយនេះ เสี่ยบอมขุดตอนี่ หวังจะดึงเอาอย่างเดียวเลย ต้นข่อย ต้นข่อยนี่เหลือนิดๆ หน่อยๆ นี่
ดอติด
ดอติด เกิดเร็วมากเลย ต้นข่อยนี่ รากต้นข่อยปัดมานี่เลยเด้อ รากเนี่ยปัดมานี่เลย เจียเด้อ กันแน่ มันกระเดา
หน่อย อยู่หนึ่งโล นี่เราไปลื้อบัตร
លេងមកអំរងថ្ងៃតែដេញណាទឺ
លេងទៅ น้องไอ้ตุ้มเฮ็ดมาได้ไหม
ណា
លេងមក ដាក់ប្រេង
នេះដើមស្រីនេះ
ដើមស្ដៅ ដើមស្ដៅច្រើនណាស់
អូ
រឹងលែន
เอาหน้ารึงเลย
ដៅច្រើនតែស្រួយឬ ដៅហ៎
โอ้
นั่น นั่น เสี่ยบอมอ่านเกมแล้ว
เดา
นี่ เอาหน้ารือรอเลย
หอมรอนะสะเดา รถรอเก็บ
ไป
ก็យើងរាแค่ประเมินราคาซ่อมแซมละ
ซ่อมแซมนี่
ฮะ
ซ่อมแซมเพื่อ
ធ្វើសាលា ធ្វើសាលា ซ่อมงบគេណា គេឲ្យធ្វើហើយ
ราคาซ่อมแซมมันก็ต้องประเมินหน่อยวะ
នោះក៏ต้องទៅយើង อบต. និងช่างโยธาដដែល ព្រោះយើងមានគ្រូវិចិត្រមួយនេះ ធ្វើតា អាចារ្យវិចិត្រណា ចុះគាត់
อ๋อ นี่แหละ เขาที่ประเมินจ้างโอ้ย
នេះក៏គឺต้อง បរស៊ីបរណា
ណា
เมินมาថា ใช้งบเท่าไหร่เนี่ยนะ เนอទៅនេះបាន បាននើទៅ កូនអាចារ្យវិចិត្រក៏វិស្វៈ ក៏បើបរិស័ទទៅគ្នា គាត់รับเหมาก่อสร้าง ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเหมือนกัน ដើមស្ដៅក៏ធន់ក្រិនឯង
ឬនៅក្លៀមល្អណាស់ នេះទៅវាក៏មិនសូវស្វិតឡា
ឡើងហើយបានគួរ
នោះហើយ
មែនហើយ តែបើយ៉ាងចេះមកកយ៉ាប់ណា ព្រោះដើមយាងផង ប៉ះភ្នែកវាលឺ រោគ
เอาลองดึงดู มาไหม เอาลองเกาะดึงดู เออ นั่นแหละ
อี สบายมาก
รถเรามันใหญ่อยู่แล้ว <laughs> โตนะ มันใหญ่อยู่แล้ว ไม่ใช่รถเรา
รถคู่ไอ้เตอร์ โอ้ย น่ารักแท้นี่มือ
วันนี้ตะโนลือกู้สงุแน่ สงุลื่น กู้ลื่น บอม เออ
ไป
ปัดลงที่ต่ำคืน เอา อุ้มเลย ระวังมันโดนสายเด้อ ให้มันอยู่ในหลุมเลยมันง่ายที่สุด เอาขึ้นบกมันง่ายยาก ให้มันอยู่ในหลุมแล้วมันง่ายที่สุด เอาขึ้นบกแล้วมัน โอ้ย เองนี่ เอา ขึ้น หิ้วเลย หิ้วเลย เออ เออ มันติดเงี่ยงแล้ว ไป เดินไป เดินไป เออ อ่ะ งานจบครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ นี่เราก็หยุดงานมา 3 วัน เพิ่งได้เมื่อวานกับวันนี้